ขออนุญาตนะคะ ถ่ายวิดีโอไว้ค่ะ
อ่าแม่สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
แม่มาพี่เหรอ
ค่ะ อันนี้แกง
อ่าทำน้ำพริกค่ะ
น้ำพริก น้ำพริกอ๋อของโปรดเลย ของโปรดย่าเลย มาซุ่มทำตั้งแต่เมื่อวานนะใช่ไหมคะ
หนูคั่วเครื่องมาเรียบร้อยแล้วขยันคั่วเครื่องแล้วเรื่องมาก
ค่ะค่ะ แล้วอันนั้นปลาอะไรคะทำไมตัวใหญ่จังเลย
อ่าปลาสีขนมั้ง
อ๋อ
ปลา
ตัวใหญ่จังเลย
ปลาอะไรอะปลาทูหอมปลาทู
ปลาอะไรคะปลาทูหอมเหรอคะ
ไอไอจุ๋มมามามั่งจุ๋มมามามั่งปลาทูหอม
อ๋อค่ะ
ไม่เขาพูดมึงโบราณเลยเนี่ยมันถึงจะแก้วโอ้หนุ่มกับอิดนี่กับอิดตายไปเลยอิดเนี่ย
เอามา นี่ปลาทูนี่กับหลาน
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ย่าย่าไอเจแปน
สวัสดีค่ะ
อันนี้ยาเจะแฟนนะ
ย่าจะแฟนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ใครคะ ย่าใครคะอันนี้
เจแปนสวย
เออ